เฮ้ย ดีจัด ชมพู่ดีจัดเลย โอ้ไหลนอกสวยจัดเลย อยากแตกอยากตามไปได้เลยนะ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ไม่ควรรับชม
กราบสวัสดีมิตรรักนักปั่นทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกับน้องหมีนะคะ สล็อต Pixel อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เรามากับตลาดน้ำอัมพวานะ มาเรามาเริ่มกันที่ bet สิบบาทกันก่อนดีกว่า ไปหมุนไปเลยสามสิบหมุน <coughs> มานะ โอ้โห รอบแรกมาแล้วผักกาดสวย วายมาวายมา โอ้โห มาไหม มาไหม ต้องขออภัยนะ ตอนนี้น้องหมีไม่สบายอาจจะไอนิดหน่อยนะ คิวมาสวย โอ้โห มา โอ้โห ไหลไหม ไหลไหม ไม่ไหลนะ อืมหืม ได้มา เริ่มมาก็ได้แล้วที่สามร้อยหกสิบเอ็ดจุดห้าศูนย์นะ ไป ไปต่อเลย เฮ้ย มาได้ไงอ่ะโห หมุนฟรีเข้าอ่ะ โอ้ มา มาเลย ยังไง ยังไง โอ้โห ไม่มาเลย โอ้ไม่ไหลเลยนะ โอ้ย มะม่วง มะม่วงมา เจมา โอ้ผักกาดไม่มานะ เสียดายนะ ไป ไหล ไม่ไหลนะ โอ้โห จัดมา อ๋อ คิวไม่มา โอ้โห เคมาสวย วายมา เอ ต้องเข้าแล้ว ไม่ไหลนะ สิบมานะ สิบมา โอ้โห โอ้เกลือจัดเลย เกลือจัดเลย อ่ะ เจมาไหลไหม ไหลไหม ไม่ไหลนะ ไม่ไหล โอ้โห ไม่ไหลต่อเลย อ่า ไปดูกันต่อดีกว่า โอ้โห มือเงินรวมร้อยสี่สิบสองนะ ไปต่อ เฮ้ย เข้าฟรีเฉยเลยอ่ะ โอ้โห ไป เริ่มเลย เข้าฟรีอ่ะ ไป มาไหม มาไหม อือหือ มะม่วงไม่มานะ วายมา เออ ให้มันได้แบบนี้ดิ โอ้โห สวย ไป ยาวไปยาวไป มาเจมา สิบมาโอ้โห ไป ไปต่อโอ้ชมพู่ไม่มาแล้วโอ้โห เอมาเออไม่ไหลละ เอมาเจโอ้โหมาเออ ผักกาด มา ใครอยากแตกอยากตามตามกันได้เลยนะ ปักหมุดแล้วที่ข้างล่างใต้คอมเมนต์นะคลิกที่ลิงก์ได้เลยนะ ฝากกดไลค์กด subscribe น้องหมีด้วยนะ ไปเหลืออีกสองไม้นะไหลไหมไหลไหม เจมาเออ เออสวยไปไหล โอ้โหไม่ไหลนะ ไปไปดิ เนี่ยมาแล้วมาแล้ว สามร้อยสี่สิบหกบาทนะสามร้อยสี่สิบหกนะ เจมาเออเต็มหน้ากระดานเออสวยวายมา เออเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย scatter ไหม เฮ้ย มาเฉยเลยว่ะ นี่ bet สิบนะเนี่ยโอ้โหแตกดีจัดเลย ไป สิบมา ไหลไหมไหลไหมไม่ไหลนะ เออ ไป วายมาเออสวยดอกนี้ไป ไหล ไป อืม สวยจัด มานะเหลืออีกสิบหมุนนะไป สวย มะม่วงเออมะม่วงไม่มาเจมาแทนนะมะม่วงโอ้โหเสียดายนะมะม่วงแถวสาม โอ้ยปลาหมึกมา ปลาหมึกย่าง หิวเลยหิวเลยนะเนี่ย เอมาสวยจัดเลย
แก๊งร้อยโหลชื่อนี้การันตี
ไปไปต่ออีกสามไม้นะอีกสามไม้ไปต่อ เฮ้ยเฮ้ยเคมาเจมาไหมไม่มา มะเขือพวงโอ้โหเสียดายนะ ได้ไปแค่นี้นะ แปดร้อยสี่นะแปดร้อยสี่บาท ไปต่อเลยอีกเหลืออีกห้าไม้นะเบ็ดสิบ เอมา เฮ้ย ยังไงยังไง ไม่มาเลยโอ้โห นะเราต้องซื้อละ ซื้อเลยเบ็ดสิบนะเจ็ดร้อยห้าสิบซื้อไปเลย ไป ไปดูกัน เป็นตลาดน้ำหรือตลาดโรงเกลือแน่นะไป นิ่งเลยนะ คิวมาไหลไหมไหลไหมไม่ไหลนะ นิ่งกรึบโอ้โห อะไรจะขนาดนี้เนี่ย อะไรวะเนี่ย มาแล้วสิบมาแล้ว เจมา อืม คิวมา เคมา สล็อตมาซีอิ๊วมาอย่างเงี้ยนะทุกคน คิวมา <coughs> อ่าขออภัยนะขออภัย เจมาเออ วาย มาโอ้โหแต่เอไม่มาว่ะ ไป ไป โอ้โห ซื้ออะไรเนี่ยโอ้โหไม่ได้อะไรเลย นึกว่าตลาดโรงเกลือโอ้ ไปนะไปนะ ซื้อดีกว่าไปซื้อ เริ่มเลย ไปเลยอย่าไปอย่าไป มานะไป เฮ้ย โอ้โห เงียบกริบเลยตลาดน้ำเฮ้ยมะม่วงมาไหลไหมไหลไหมโอ้โห ไหลอยู่โอ้โหสวย <coughs> ไป ไปไป ไปนะ มาโอ้โหเงียบเลย เงียบเลย ยังไงยังไงโอ้โหไม่มาเลยนะ สิบมาไหลไหมเอมาไม่มาเอไม่มา ไป สิบ อืม ไม่ไหวไม่ไหวนะไม่ไหวนะ ไป เรา ไหลหมุนนอกดีกว่า ไป สามสิบไม้ดีกว่า มามะม่วงมาโอ้ปลาหมึกย่างไม่มานะ หิวแล้วนะตอนนี้ เฮ้ยมะเขือพวง ไปผักกาดว่ะ ไม่ไหลไม่ไหลนะ ไป สิบมาไหลไหมไหลไหม เออเจ ไปสิบมา ผักกาดนะผักกาดมา เออคิวคิว เคมา เฮ้ยสวย มา ต้องมาแล้ว ชมพู่ เฮ้ย ดีจัด ชมพู่ดีจัดเลย โอ้ไหลนอกสวยจัดเลย อยากแตกอยากตามไปได้เลยนะ คลิกลิงก์ที่คอมเมนต์นะ คอมเมนต์ที่ปักหมุดนะ คอมเมนต์อื่นไม่ใช่นะ อ่า เดี๋ยววันหน้าจะมาเล่นเกมอะไรให้ดู รอชมกันได้เลยนะ วันนี้น้องหมี slotpixel ลาก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ